เดินทางมาถึงงานบวงสรวงแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าจริงๆโปรเจกต์เนี้ยเริ่มตั้งแต่เราเล่น TikTok
ค่ะ
เราไลฟ์สด
ค่ะ
เราก็เจอซังมินในไลฟ์ TikTok
ค่ะ
เราก็เจอสปอนเซอร์ในไลฟ์ TikTok
เออ
เจอในทุนก็ในไลฟ์ TikTok
เออ
แล้วคนที่ช่อง 9 ก็ดูอยู่แล้วอยู่ดีๆทั้งหมดก็เกิดขึ้นเร็วมากนะคะ
อะฮะ
เราบินไปหาซังมินถึงเกาหลีเพื่อที่จะทาบทามเขามาเล่น ซึ่งตอนแรกก็ไม่คิดว่าเขาจะรับ แต่พอรับแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ พยายามถ่ายทำให้เร็วที่สุด แล้วก็คุยกับช่องนะคะ
ค่ะ
แล้วพอได้รายละเอียดว่ามันจะเกิดขึ้นแน่ๆแล้วปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทำการเวิร์กช็อป
ค่ะ
นะคะ เราก็ให้ซังมินเริ่มพูดภาษาไทย
ค่ะ
หาดินเหนียวซึ่งเป็นพระเอก กระบวนการทั้งหมดมันเกิดขึ้นภายในไม่กี่เดือนเองค่ะ 2 เดือน และในที่สุดจากวันที่เราไลฟ์สดกันเล่นๆก็เป็นวันนี้ซึ่งบวงสรวง
อืม ค่ะ
แล้ววันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีอากาศดีมากๆ แล้วก็ได้มา ไหว้พระพิฆเนศซึ่งเป็นสิริมงคลและได้ให้ชาวเกาหลีได้เห็นนะคะว่าประเทศไทยเราเนี่ยทำพิธียังไง
ค่ะ อืมแสดงว่าทุกอย่างคือมันเหมือน destination เหมือนกัน <coughs> ทำไมต้องเลือกเป็นซังมินนะคะ
ก็เห็นเขาใน TikTok เราก็รู้สึกว่าผู้ชายที่หล่อขนาดเนี้ย ทำไมไม่ได้เป็นดารา
เออ
แต่ปรากฏว่าเขาเนี่ยเขาก็อยากเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าเส้นทางของชีวิตไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ มันก็ล่วงเลยมาถึงเขาอายุขนาดเนี้ยค่ะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราลองทาบทามไหม ตอนแรกเราก็คิดว่าเกาหลีจะเล่นไหม เพราะว่าซีรีส์วายในเกาหลีเนี่ยต้องยอมรับว่ายังไม่ได้เป็นที่ยอมรับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะชายชายแต่เขารับเล่น
อืม
เราก็เลยคว้าโอกาสนั้น
อืมเราวางไหมคะว่าซีรีส์วายของเราในเวอร์ชันของคนที่เกาหลีมาเล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องเป็นแนวดุดันเป็นแนวหวานเป็นแนวโรแมนติกหรือว่ายังไงดี
มีทุกแบบเลยค่ะ ตอนแรกมีคนบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ต้องเป็นซีรีส์น้ำดีเดี๋ยวช่อง
อะฮะ
9 ไม่ให้ฉาย แต่ดูไปสักพักเป็นซีรีส์น้ำเดิน
<laughs> ค่ะ <laughs>
เพราะว่าเราบอกซังมินซังมินโอเคเซ็กซี่เซ็กซี่ซังมินโอ้โอเคโอ้โอเค yes yes แล้วปรากฏว่าที่ถ่ายไป
อา ค่ะ
6 คิวแรกเนี่ยซังมินก็แบบ ถึงเครื่องมากค่ะก็ไม่คิดว่าเกาหลีจะมาประเทศไทย
ถึงเครื่อง ค่ะ
น้องดินเหนียวเกือบสู้ไม่ได้อะค่ะ
<laughs> มีการเพิ่มบทหรือตัดบทไหมคะ
บทเนี่ยมันยากมากเพราะว่าเราจะต้องให้เกาหลีอ่านก่อนแต่ว่าหน้าเซตเนี่ยถ้าอะไรที่มันยังไม่ถึงเครื่องเนี่ยเราจะปรับทันที
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะบอกเขาว่าเพิ่มขึ้นได้ไหมอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซังมินก็ทำให้ทุกอย่างเลยค่ะ
พอเป็นการร่วมงานกันของสองวัฒนธรรมอะค่ะมันยากไหมคะ
ยากมากๆ อย่าลืมว่าเกาหลีเนี่ยอุตสาหกรรมเรื่องภาพยนตร์หรือทีวีของเขาเนี่ยก็คือ ติดอันดับโลกนะคะ
ค่ะอะฮะ
ทุนเขาเยอะ เพราะฉะนั้นเขาผ่านกระบวนการทำงานที่ very professional มืออาชีพมาก
ค่ะ
ๆ มาเจอของประเทศไทยของเราที่แบบว่างบประมาณก็จำกัด เวลาถ่ายก็จำกัด แล้วก็การสื่อสารก็คือทีมงานของเราเนี่ยพูดอังกฤษกับเกาหลีก็กระท่อนกระแท่นถูกไหมคะ เราก็ใช้ภาษามือ
อืม
ก็คือความแตกต่างทางภาษาวัฒนธรรมเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีปัญหาแต่เราก็เท่าที่ถ่ายไป 6 คิวเนี่ยมันยังไปได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ
เราใช้ความตั้งใจแล้วก็บทของเรานี่แหละ เอาเป็นมาเป็นตัวยึดเหนี่ยวแล้วกันว่าเออสามารถทำให้แข่งขันกับที่อื่นๆได้แน่
เท่าที่เห็นจากที่ถ่ายไปแล้วเนี่ย น้ำตาไหลนะคะ เพราะว่าภาพสวย
ๆค่ะ
production สวย แล้วก็ เห็นไหมคะ ท่านประทานพรมาให้ว่าเรื่องนี้จะต้องโด่งดัง คือเท่าที่เห็นก็คือความโรแมนติกเคมีของซังมินดินเหนียวเนี่ย คือดีมาก ๆ แต่ที่เซอร์ไพรส์คือต้องบอกจริง ๆ ว่าฉาก love scene ท่านน่ะ ฉาก love scene ซึ่งเราอาจจะตัดออกอากาศไม่ได้ เราก็จะมี uncut เราก็รอทางทีมไปขายอยู่
อา
คือ
ค่ะ
บอกจริง ๆ ว่า uncut ออกทีวีไม่ได้จริง ๆ นะคะ very sexy uncut uncut I'm talking about yes นะคะ
Many many scene sexy มากๆ
เออ ในฐานะช่อง9บ้างค่ะกับการ
ค่ะ มาไม่
ซีรีส์เรื่องนี้มาฉายที่ช่อง9เองมีความตั้งใจยังไงบ้างคะ
ก็ด้วยความที่ตัวเรื่องนะครับ ตัวเรื่องก็น่าสนใจนะ แล้วก็น้องๆหลายคนน่ารัก แล้วตัวนำเองนะซังมินนะก็อย่างที่บอกครับมีชื่อเสียงใน TikTok เนาะ
ค่ะ
แฟนๆก็เยอะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่ได้มาร่วมงานครับ ได้มาฉายตามช่อง9นะครับ
ค่ะการมีนักแสดงเป็นชาวเกาหลีด้วยอย่างเงี้ยค่ะช่วยดึงดูดผู้ชมหาผู้ชมเข้ามายังไงบ้างคะ
อ่าฮะ ก็ด้วยความที่เป็นคนเกาหลีใช่ไหมครับ ก็คืออาจจะมีเรื่องของวัฒนธรรมนะในการแบบถ่ายทอด วัฒนธรรมต่างๆออกมาเพื่อให้ชาวไทย หรือเป็นแฟนชาวไทยหรือเกาหลีเองนะครับได้เจอแล้วก็ได้เห็นว่าเออศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นยังไงนะครับได้มีการแลกเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีสอดแทรกอยู่ในเรื่องด้วยนะครับ
ด้วยความที่ช่อง9แทบจะเป็นจุดกำเนิดซีรีส์วายเลยก็ได้ว่าได้อย่างเงี้ยค่ะเป็นความมีความมั่นใจในการออกฉายยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่เรียนไปครับว่าคือ ยังไงขออีกทีอ่ะ
ด้วยความที่ช่อง9
อ่ะ
มั่นใจ
เป็นจุด
มั่นใจอ๋อโอเค
กำเนิดในการแบบฉายซีรีส์วายเลยอย่างเงี้ยค่ะมีความมั่นใจยังไงบ้าง
อ่าฮะ ก็เรื่องความมั่นใจก็มั่นใจครับในตัวเรื่องครับแต่อย่างที่บอกว่าอาจจะมีซีนบางซีนที่ต้องการ cut
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับเป็นธรรมชาติครับออกทีวีไม่ได้ก็ไปชมตัวเต็มนะใน uncut นะครับแต่ก็เชื่อว่ายังสนุกยังครบรสเหมือนเดิมครับออกทีวี
ค่ะ โอเคอ่ะนักแสดงบ้างค่ะ ซังมินค่ะเป็นยังไงบ้างคะ กับการเข้าฉากกันบ้างแล้วบางส่วนใช่ไหม
โอเค
ครับ
How is it when after you finish all the scene? How 지금 어때요? 어때요? Like how do you feel?
아, 음, Now already 30% over we are shooting. With what I think start and now all feeling is good and I'm exciting next year. I'm yeah, exciting next year. We are how we are a position like this, but I think feeling is too good. Yeah, so much good.
คือซังมินบอกทุกวันเลยว่าไม่อยากให้หยุดถ่ายมันเป็นความฝันของเขาอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ่ายไป 6 คิวแล้วเขาก็นั่งนับว่านี่มันคือ 30% แล้ว
อืม
แล้วเขาก็ตื่นเต้นทุกวันแล้วเขาก็หวังว่าเวลา on air เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงเขาก็อยากจะรู้ผลเหมือนกันค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นที่เขาได้อ่านบทเองแล้วค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะกับบทซังมินในเรื่องนี้
ค่ะ
Since you start reading the script, 상민은 어때요 in the script? How do you feel?
Very similar my real personality. But little I actually cannot say because this is
See?
yeah, this because I mean, what's that? This secret, many secret.
อ่า อ่า
So, but yeah, very similar me, like sexy, like
Difficult to act.
oh, not difficult because making is good and easily, madam to script and making we are together naksadeng. Yes, so very easy and day by day, มีความสุข
เขาก็บอกว่ามันเหมือนตัวเขาบุคลิกเขาก็เป็นคล้ายๆในบทแต่ว่าโดยเฉพาะเรื่องของความเซ็กซี่
ค่ะ
You sexy? You sexy?
Yeah.
แต่ว่าเขาถูกห้ามไว้ว่าฉากที่เป็นเซ็กซี่มากๆก็จะแบบ
<laughs>
spoil ไม่ได้ว่าทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกยากเลยเพราะว่าเขาเรียนการแสดงมีประสบการณ์การแสดงจากเกาหลีมาแล้วก็ซังมินเป็นคนที่มีพรสวรรค์เรื่องการแสดงมากคือกลายเป็นว่าพอเข้าฉากแล้วเนี่ยตั้งแต่วันแรกทีมงานคือแบบรักซังมินมาก
ค่ะ ค่ะ
ทีม love ซังมินซังมิน very good very good shooting and shooting อย่างเงี้ยค่ะ ก็สมกับที่เขาเคยบอกว่าเขาสั่งสมประสบการณ์มา
Yeah, yeah.
อืม
ค่ะก็ภาระก็มาตกอยู่ที่นายเอกแทน
อะค่ะมาค่ะดินเหนียวค่ะ
ครับผม
ยังไงบ้างคะเรื่องแรกของเราด้วยได้เข้าได้ลองถ่ายทำไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับแต่ก็พยายามบอกตัวเองว่าเรามันเป็นจุดเริ่มต้นครับต้องทำให้ดีครับเพื่อให้คนจดจำ
ค่ะ อะฮะมีซีนที่รู้สึกว่ายากไหมคะ
ซีนที่ยากก็น่าจะเป็นซีน uncut นี่แหละครับเพราะว่า
อา love scene นี่แหละนะ
ต้องอดใจไว้ครับ
เหรอทำไมต้องอดใจอะ
ต้องรอดูครับ
แสดงว่ามีความดุดันมากเลยเหรอคะ
สุดๆครับ
อ่า
ไม่มีให้เห็นในซีรีส์วายเรื่องอื่นค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่า
เป็นศิลปกรรมภาพนูนสูง
หรอทำมุมสูง
นูนสูง
นูนสูงอ๋อเหรอเป็นการดีไซน์ขึ้นมาใหม่อย่างนี้เหรอคะ
ขึ้นมาใหม่ค่ะ
อ่าฮะ
คือเพชรเขากล้ามาก
อืม
พอบอกว่าเรา improvise ใช่ไหมคะว่าซีนนี้แสงมันสวยมากเลยเพชรไหนๆก็ใส่กางเกงในแล้วไหนหันหน้ามาหน่อยสิ
อุ้ย อุ้ย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทำให้
อ่า
มันก็เลยแบบจัดระเบียบไม่ทันนะ
อ่าฮะ
อุ้ย
spoil กันไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะสนุกสนุกค่ะ
เออ อ่าฮะกับการเล่น love scene ของเราเองเรารู้สึกว่ามันเขินไหมอ่ะเพราะเป็นครั้งแรกกับงานแสดงของเราด้วยอะค่ะ
เขินครับแค่ที่มองหน้ากันก็เขินแล้วนะ
Are you shy?
หรอ
Love scene? Are you shy? วิติเหนียว
Don't know ไม่รู้เพราะว่า only shooting time is focus acting so ไม่ shy.
어려워 요?
เขาบอกว่าเขาไม่เขินเพราะว่าโฟกัสที่เรื่อง
Yeah, ไม่ shy.
acting
อ่าฮะ
อืม
แต่ก็แอบเห็นอุ๊ยเบื้องหลังเหมือนกัน
Yeah,
ค่ะ
yeah, maybe viewer shy. Yeah. อืม
แต่น่าจะเป็นดินเหนียวมากกว่าที่เขิน
อ่าฮะ
นะคะเขาเป็นผู้ใหญ่มากเขาสอนเพชรตลอดเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
คอยบอกมุกอะไรอย่างนี้เลยครับ
บอกเลยนะบอก
คอยบอกมุกว่าแบบนี้เล่นแบบนี้ดีกว่าแบบเพิ่มเสียงตรงนี้ลดเสียงตรงนี้
อ่าฮะ
ให้จังหวะกันครับแล้วก็เล่นกันง่ายขึ้นครับ
อ่าฮะ กี่ take คะเยอะสุดเนี่ย
เยอะสุด อืประมาณ3-4เทคครับ
3-4 take ก็ถือว่าได้อยู
ได้อ่ยู่ได้อยู่ส่วนใหญ่เขาจะ
อ่า
acting เกาหลีกับ acting ไทยไม่เหมือนกันไงพระเอกเกาหลีก็จะมีวิธีการแสดงแบบโอ้ย
หรอ
ยิ้มนิดๆยิ้มหน่อยๆตะมุตะมิ
อ่า
พอเจอไทยแลนด์เข้าไปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นกา
อ่าฮะเขินคือเขินเลย
รแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
อ่า
แต่ก็หาจุดกึ่งกลางครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็ปรับกันเขาก็จะแบบเช้งเช้งเช้ง
บอกเลยว่าน่ารัก
อ่าฮะ
เช้งกันทั้งวันครับ
ซังมิน
เจอกันทั้ง วัน
acting coach
Yeah.
ซังมิน you teach him a lot
Ah, yeah.
At shooting.
We make it good.
อ่าฮะ ถามสามีหน่อยนะคะว่าแล้วนักเรียนคนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
Try to best.
How do you feel about ดินเหนียว Good? Is he good?
Good student.
Oh, I'm ตกใจ some like scene by scene. Oh, เก่งมาก And then I just little change like teach. He just few seconds. Oh, okay, and then change. It's good. Very good. Like spongy.
ก็คือสอนง่ายพอบอกว่าต้องทำแบบนี้
Spongy.
ดินเหนียวก็ปรับได้เลยเพชรก็ปรับได้เลยคือตอนนี้ไม่มีใครเรียกชื่อเพชรแล้วนะคะ
อ่าฮะดินเหนียวไปเลย
เรียกดินเหนียวกันหมดแล้ว
ครับ
นะคะ
อือฮึถามมาทางนี้บ้างค่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะทางผู้จัดเองเป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่ได้ทำตรงนี้อย่างเต็มตัวนะครับ
ค่ะ
ก็พร้อมสนับสนุนทุกคนแล้วพอเห็นผลงานออกมาแล้วเนี่ยก็รู้สึก ดีใจอิ่มใจเพราะว่าผมก็นั่งดูกับมาดามที่ข้างหลังมอนิเตอร์ตอนแรกก็ไม่รู้ว่า มันจะออกมายังไง
ค่ะ
แต่พอเห็นแล้วเนี่ยภาพสวยมาก
ค่ะ
แล้วก็นักแสดงทุกคนก็ตั้งใจมากทีมงานทุกคนก็ตั้งใจมากๆจริงๆครับ
ค่ะ
รู้สึกดีใจครับที่ได้ร่วมงานที่ได้ทำ
คาดหวังแค่ไหนคะ
ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับ คาดหวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องนี้ เพราะว่าเราก็ทำเต็มที่ในทุกๆอย่าง ซังมินก็ทำเต็มที่ ดินเหนียวก็ทำเต็มที่ ทีมงานทุกคนมาดาม
ค่ะ
ถ้าเห็นมาดามทำงานเนี่ย โอ้โห จะหนักมากเลยจริงๆ
อ่าฮะ
คนละคนเลยค่ะ
ใช่ใช่
สปอนเซอร์ยังเข้าได้อีกค่ะ
ก็ยังต้องการสปอนเซอร์อีกนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ฮาน่าราคาเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็รับบทเป็นฮาน่าครั้งแรก ก็รู้สึกพออ่านบทเฮ้ยต้องพูดเกาหลีด้วย โอเค ก็หลังนั้นก็สมัครคอร์สเกาหลีให้แน่นขึ้นค่ะเหมือนเข้าแล้วคุณซังมินเป็นคนที่คุยแล้วสนิทง่าย
ค่ะ
มากๆด้วย ก็เลยพอคุยแล้วเหมือน ice breaking ได้ง่ายค่ะ
อือหือ
ด้วยความที่ในเรื่องจะต้องเป็นคนที่สนิทซึ่งกันและกันตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะเราจะเข้าได้ไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมครั้งนี้ง่ายมากค่ะมาดาม <laughs> ใช่แล้วก็ถือว่าเป็นการถ่ายทำที่สนุกมากๆค่ะในทุกๆคิวจนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทุกๆคนในเนี้ยถึงได้ติดใจการถ่ายแล้วบอกว่าไม่อยากให้หยุดเลย อันนี้จริงค่ะ
ในมุมผู้หญิงเองคิดว่าซีรีส์วายเรื่องนี้เนี่ยจะ พิชิตใจสาววายทั้งหลายยังไงบ้างคะ
เชื่อแน่ว่าพิชิตใจแบบขนาดแค่นั่งดูอยู่หลังมอนิเตอร์ไม่ได้อยากอะไรเลย แต่แค่จะบอกว่าอะไรก็ตามที่ถืออยู่มันก็จะขาดไปหมด <laughs> หมอนอะไรก็จะแบบจิกรู้เลยว่าจิกอ่ะเพราะว่าแบบนั่งแล้วแบบยืนนั่งกรีดกันอยู่ข้างหลังมอค่ะ แต่ต้องชื่นชมมาดามค่ะว่าตอนแรกที่แบบเจอครั้งแรกที่อยู่หลังมอคือมาดามเหรอคะคือดูจริงจังมากๆเลยมาดามดูเป็นแบบ
มาดามเครียดมาก เครียดมาก
เป็น professional เป็นอีกคนเลยอ่ะแล้วหนูก็แบบอ๋อนี่คือมาดามแต่พอพักเที่ยงก็คือเรา
อ่าฮะ
work hard play hard
ค่ะ
feel เหมือนเกาหลีค่ะ แล้วก็มีความเป็นไทย มีความ flexible มีความแบบว่า service ผสมด้วย ก็เลยดูเป็นอะไรที่มันกลมกล่อมไปหมดเลยค่ะเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่คนที่เราเห็นใน TikTok แน่นอนครับมาดาม
คนละคนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คนละคนเลยครับ
ดุเหรอคะ
ดุไหมเพชร
มาดามดุไหม
จริงจังไหมคะ
ดุไหมเพชร
무 서워요?
ไม่
마담 무 서워
What about
ดุ
요?
Madam Fanny?
어,
You wanna talk about me?
my
Good?
good.
ใจดี
무 서워 아니
Yeah, daddy.
เนาะสวยไหม
요.
สวย
예뻐요?
สวย
สวย
ไม่ใช่สวยนะ
มันมือชมนะคะ
สวย
สวย ค่ะ
ค่ะมาดามฝากหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ซังมินดินเหนียวนะคะ ก็น่าจะสิ้นปีนี้น่าจะได้ชมแล้ว แล้วก็เป็นการทำซีรีส์วายนะคะ ไทยเกาหลี ไม่รู้ว่าจะครั้งแรกหรือเปล่า ใช้คำว่าครั้งที่ 0.5 แล้วกัน เป็นซีรีส์วายน้ำดีที่ดูแล้วน้ำเดินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ซังมินเนี่ยเขามีภารกิจในการเดินทางมาประเทศไทย
ค่ะ
เขาเคยมาอยู่ที่นี่ตอนเด็กๆ แล้วคราวนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยดินเหนียวซึ่งเคยเจอตอนเด็กโตละ จากพี่น้องก็กลายเป็น คู่รัก แล้วก็มีเรื่องวุ่นๆนะคะ มีฉากน่ารักน่ารักโรแมนติกเซ็กซี่ มีครบมากๆเลย แล้ว production ของเราก็คือแบบ ภาพสวยมากๆ ก็หวังว่าจะให้ทุกคนสนับสนุนพวกเราซังมินดินเหนียวด้วย สิ้นปีนี้นะคะ ก็ทางช่อง 9 เลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เราจะไปคุยต่อ
เอานะครับเอานะครับ
จะรอเรื่องครับผม
ไปยังไหนถึงมาปักด้านนี้นะครับเพื่อมา
ยังเอ่ยใครยังไม่ได้บ้าง
ขอให้กล้องนี้หน่อย
ได้ครบแล้วใช่ไหมคะ
ข้างหลังจ้า
พี่ตีได้ยัง
โทษครับพี่
เชิญครับ ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายไปครับ